สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดิน สี่แบบ สี่สไตล์ค่ะ มีทั้งที่ดินเปล่าแล้วก็บ้านพร้อมที่ดินค่ะ ที่ดินเราอยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ แปลงที่หนึ่งนะคะ ติดถนนสาธารณะถึงสองด้านเลย ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสองเลนค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็ติดถนนสาธารณะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ หน้ากว้างนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย ด้านซ้ายมือก็ติดถนนสาธารณะ ส่วนด้านหน้าก็ติดถนนสาธารณะค่ะ ถนนสาธารณะด้านหน้าตรงนี้กว้างอยู่ที่ แปด เมตร รถสวนกันได้เลยค่ะ หน้ากว้างของแปลงที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ หกสิบห้า เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้ ในเนื้อที่ หนึ่งไร่กับอีก ห้าสิบแปด ตารางวาค่ะ ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้ว หลักเขตของที่ดินหลักหมุดครบทุกจุดเลย ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินแล้วค่ะ เป็นโฉนดนสสี่จขุดแดงนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน บรรยากาศดีค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลย น้ำประปาเป็นประปาหมู่บ้านนะคะ ภายในที่ดินก็เป็นที่ราบสวยเลย พร้อมสร้างบ้านได้เลยค่ะ ดินในที่ดินเป็นดินดั้งเดิมทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนด้านข้างก็มีเพื่อนบ้าน มองเห็นวิวภูเขาค่ะ ไฟทางส่องสว่างพร้อมนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน บรรยากาศดีเงียบสงบค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยว รอบๆที่ดินก็เป็นวิวโล่งกว้างเลยค่ะ แถวนี้ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลย เหมาะที่จะเป็นบ้านช่วงพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านพักต่างอากาศ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้ค่ะ ด้านหน้าของที่ดินแล้วก็ด้านข้างของที่ดินแปลงที่หนึ่งแปลงนี้นะคะ ล้อมรั้วคาวบอยสามชั้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเข้ามาสร้างบ้านได้เลย หน้าที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ มองเห็นวิวภูเขาด้วย ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนเลยค่ะ เป็นโฉนด นสสี่จครุฑแดงค่ะ หน้ากว้าง หกสิบห้า เมตร ความลึกของที่ดินอยู่ที่ สี่สิบสอง เมตรค่ะ ไฟฟ้าพร้อมนะคะ ที่ดินบริเวณรอบๆแถวนี้จะใช้อินเทอร์เน็ตของ ที โอ ที ค่ะ สัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณมือถือแรงเลยค่ะ แถวนี้การเดินทางสะดวกสบาย ตลอดเส้นทางนะคะ มีตลาดร้านค้า หาของทานก็ง่ายค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นแปลงที่สองค่ะ แปลงที่สองนะคะ ก็จะเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานกับอีกสิบห้าตารางวาค่ะ พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ แล้วก็บ่อน้ำไว้เลี้ยงปลาทำสวนทำการเกษตรก็ได้ค่ะ ภายในบ้านนะคะ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่นค่ะ ราคาขายยกแปลงเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้ต่อรองราคาได้อีกนะคะ ด้านหน้าล้อมรั้วคาวบอยสามชั้นไว้แล้วค่ะ หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ เมตรนะคะ ความลึกอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เมตร ภายในที่ดินมีบ่อน้ำหนึ่งบ่อนะคะ บ่อน้ำใสมากๆ เหมาะที่จะเลี้ยงปลาก็ได้ หรือว่าจะเล่นน้ำก็ได้นะคะ นำน้ำตรงนี้มาทำสวนทำการเกษตรก็ได้ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ไว้สร้างบ้านก็ได้ หรือว่าจะปลูกต้นไม้ก็ได้ค่ะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้ต่อรองราคาได้อีกนะคะ ด้านข้างล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นแปลงที่สองนะคะ ที่ดินโครงการนี้มีทั้งหมด สี่แปลงค่ะ เดี๋ยวดีมพาไปเที่ยวชมบ่อน้ำข้างในที่ดินแปลงนี้กันค่ะ บ่อน้ำน้ำใสเลยนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีเลยค่ะ จะทำสวนทำการเกษตรเลี้ยงปลาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ขนาดบ่อน้ำก็กำลังพอดีค่ะ ไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปค่ะ กำลังพอดีกับเนื้อที่ หนึ่งไร่สองงาน สิบห้า ตารางวาเลย มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะนะคะ ที่ดินเราเป็นที่ราบสวยเลย บริเวณรอบๆของที่ดินนะคะ ก็เป็น เอ่อ บ้านของชาวบ้าน แล้วก็เป็นบ้านสวนของหลายๆท่านเลยค่ะ มาทำสวนทำการเกษตรกัน บรรยากาศดีนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ จากอบต.เขาขลุงนะคะ แล้วก็วัดไผ่สามเกาะ แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่น ตลาดนัดร้านค้า ร้านอาหาร มายังที่ดินเพียง สี่ กิโลเมตรค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นแปลงที่สามค่ะ ก็จะเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านรีโนเวททุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ ภายในบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นกว้างๆเลย เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สอง งาน เก้าสิบสอง ตารางวาค่ะ ราคาขายยกแปลงอยู่ที่ สองล้านห้าแสนบาท ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนสาธารณะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เมตรเลยค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว ตีฝ้าปูกระเบื้องทุกอย่างเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ภายในพื้นที่ก็มีบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็บ่อน้ำหนึ่งบ่อค่ะ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย ไว้ปลูกต้นไม้ ทำสวน ทำการเกษตรค่ะ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเลยค่ะ บ่อน้ำนี้ก็กำลังดีนะคะ ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่เล็กเกินไป ด้านข้างของที่ดินก็เป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่ค่ะ มายังที่ดินเรา มายังบ้านเราแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ จากโรงเรียนบ้านห้วยยางนะคะ มายังที่ดินเราอยู่ที่สี่ อยู่ที่ สอง กิโลเมตรค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่น อยู่ที่ สี่ กิโลเมตรนะคะ บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศเงียบสงบ ไม่มีเสียงรถวิ่งเลย เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่เปี่ยว ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินหรือที่ดินเปล่าลักษณะนี้อยู่ นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ภายในที่ดินก็มีต้นมะม่วงนะคะ ต้นไม้อยู่หลากหลายชนิดเช่นเดียวกันค่ะ แปลงบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้คือแปลงที่สามนะคะ ส่วนแปลงนี้ค่ะ แปลงในสุดเป็นแปลงสุดท้าย แปลงที่สี่ เป็นที่ดินเปล่าพร้อมบ่อน้ำหนึ่งบ่อค่ะ เนื้อที่ หนึ่งไร่สองงานกับอีกสามตารางวาค่ะ น้ำประปาพร้อมอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นหน้ากว้างของที่ดินแปลงบ้านค่ะ หน้ากว้าง เจ็ดสิบเจ็ด เมตรเลย ความลึกของที่ดินอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เมตรค่ะ ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายนะคะ ต้นไม้ก็จะเยอะเลยค่ะ ร่มรื่น มีทั้ง เอ่อ ต้นนุ่นขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ต้นสน ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว หลากหลายชนิดเลยค่ะ เป็นร่มเงาในที่ดินให้เราเลย สร้างบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อค่ะ ภายในที่ดิน ที่ดินปรับไถไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นต้นมะม่วง แล้วก็เป็นต้นมะพร้าว มะพร้าวในที่ดินก็มีทั้งมะพร้าวแกง แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมค่ะ ที่ดินเราพร้อมสร้างบ้านได้เลยนะคะ ดิมเคลียริ่งตรงนี้ที่โล่งๆกว้างๆ ก็มาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีต้นไม้ค่ะ ร่มรื่น บรรยากาศดีนะคะ ส่วนด้านหลังก็เป็นบ้านของเพื่อนบ้านค่ะ ที่หลังสีเขียวตรงนี้ เพื่อนบ้านก็น่ารักค่ะ ส่วนด้านหลังของที่ดินก็มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อค่ะ ความลึกของบ่อน้ำนะคะ อยู่ที่ประมาณ สาม เมตรค่ะ ลูกกำลังพอดีนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก ในเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่สองงานกับอีก สาม ตารางวาค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยนะคะ มีต้นไม้แล้ว เป็นร่มเงาให้เราเลย พร้อมสร้างบ้าน พร้อมปลูกต้นไม้หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้ค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงในสุดเลยนะคะ เป็นแปลงที่สี่ เนื้อที่ หนึ่งไร่สองงาน สาม ตารางวาค่ะ ราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น เป็นโฉนด นสสี่จครุฑแดงค่ะ ด้านหน้าเสาไฟฟ้า น้ำประปา พร้อมเลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้ค่ะ ที่ดินอยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี หลักหมุดของที่ดินมีครบทุกจุดเลยค่ะ เป็นโฉนด นสสี่จครุฑแดงนะคะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำค่ะ ลูกก็กำลังดีนะคะ ไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็มีตาน้ำค่ะ ตรงนี้อยู่ในที่ดินเรา นี่ค่ะ ความลึกของบ่อน้ำอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรค่ะ ส่วนด้านหลัง บ้านหลังเขียวๆตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านเรา บริเวณรอบๆที่ดินก็เป็นสวนมะขามนะคะ แล้วก็เป็นบ้านสวน ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินหรือว่าที่ดินเปล่าลักษณะนี้อยู่ ติดต่อ ศู แปดเจ็ด ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดสองเจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ มีทั้งหมด สี่ แปลงนะคะ มีที่ดินเปล่าแล้วก็บ้านพร้อมที่ดินค่ะ ราคาขายนะคะ สามารถต่อรองเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงนะคะ นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ดิมพาเที่ยวชม บ้านพร้อมที่ดินแล้วก็ที่ดินเปล่าเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ